สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผลงานหนึ่งชิ้นกับพระบูชาหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หน้าตัก ห้า นิ้วนะครับ แบบนี้นิยมสากลนะครับ นี่ครับ มูลค่าเล่นหาก็หลักพันนะครับ แบบนี้ยินดีรับเช่านะครับท่านใดมีแล้วก็นี่นะครับนี่พระบูชาอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ถึงไม่ทันหลวงปู่ปลุกเสกแต่หลวงพ่อสร้อยขันติสาโรวัดมงคลคีรีเขตศิษย์เอกของหลวงปู่สุขนะครับและเป็นหลานของหลวงปู่ด้วยครับและบวชกับหลวงปู่นะครับศึกษาวิชาพุทธาคมกับหลวงปู่สุขโดยตรงเลยนะครับ เป็นพระเครื่องยอดนิยมสายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับยินดีรับเช่านะครับผลงานหนึ่งชิ้นครับสวัสดีครับ